สวัสดีครับมื้อนี้มากินก้อยกระลาบก้อยครับมื้อนี้ ร้านน้องแก้มครับผม ที่ปากทางที่บ้านผมครับ นี่เปิดเพิ่นพัฒนาร้านดีขึ้นแล้วก็แล้วครับบัดนี้ขายฮอดก๋วยเตี๋ยวโกเด้ง นี่ติดแอร์พร้อมครับปิดประตูกระจกแล้ว ซึ่งมือนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมครับผมครับ
ค่ะ ร้านน้องแก้มค่ะ
ครับ กินนี่เลยเรื่อย
โอเค
นั่งกินในนั้นได้อยู่เนาะเล่น
จ้าเข้าไปรถ
ครับผม โอ้ตู้เครื่องดื่มเพิ่นนะ มื้อนี้อั่นพี่นี่เราพัฒนาเด้เพิ่นขายของดีเด้ครับนี่ เพิ่นเลยมาพัฒนาขึ้นได้บ่เลยครับนี่ขายของดีลูกค้าหลายช่วงเที่ยงครับเราว่า ว่าสิมาช่วงเที่ยงก็ว่าโอ้คิดอยากก้อยมื้อนี้ก็เลย
คืออยากก้อยก็สิมากินก้อย
เออว่าสิกินทั้งก้อยแล้วก๋วยเตี๋ยวนะแล้วมันก็จักหนึ่งเนี่ยเอาก้อย ก้อยก็เดียว ลาบก้อยอะไร โอ้ยปวดแล้วว่ะลาบก้อยเพิ่น ลูกค้าเขาหลายเด้ทั้งข้าราชการทั้งหยังแหน่ครับร้านเพิ่นนี่เฮ็ดดีขึ้นกว่าเก่าเด้ข้างในติดแอร์ครับข้างใน ติดดงติดแอร์เพิ่งเฮ็ดแล้วเลยเด้เนาะพี่นี่เนาะ
ได้เดือนนึงละค่ะ
ครับได้เดือนหนึงแล้วก็ทำว่าก็บ่โดนปานใดครับ
ถือว่า work อยู่
ครับครับครับ
work อยู่ work
เออเออเออ
ถือว่าโอเค
เออครับ นี่เบิ่งปิ้งไก่ครับผม ปิ้งไก่เพิ่น ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ปิ้งไม้ปิ้งปลาเข็งเฮ้ย
เออใน TikTok นั่งลงประจำคนติดตามนั่งหลาย
ครับปิ้งปลาเข็ง
มาใน TikTok หลายค่ะ
แม่นบ่ยายแม่นบ่ไอ้คุณไอ้คุณเอื้อยเขาสิเบิ่งผมใน
จ้า
TikTok บ่หรือไง
แม่นส่วนมาก
โอ
บ่
้
บ่ไปเป็นหยังทายอันนี้ก็ได้
ครับครับที่จริงแล้วผมบ่ได้เฮ็ด TikTok เด้ทีนี้ผมแกล้งคนเบิ่งหลายคนอยู่มีแต่ช่องปลอม <laughs> ครับ
TikTok หลาย
ครับผมบรรยากาศมาตานี่เขามานั่งสัมผัสในห้องแอร์เบิ่งเพิ่นครับว่าเป็นจังไดเป็นบรรยากาศเป็นแนวใดครับ
เย็นแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ แต่ก่อนหน้านี้ผมมากินก๋วยเตี๋ยวครับเพราะว่าบรรยากาศบ่ทันได้เป็นห้องแอร์แบบนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เฮ็ดดีขึ้นกว่าเก่าเลยเพิ่นอ่า เข้าท่าอยู่เว้ย ตามจริงเพิ่นว่าสิเปิดแต่ประมาณพุ่นละครับประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองเที่ยงพุ่นล่ะแต่นี่ผมมากินแต่เช้าจักหน่อย ครับ นี่ครับการขายของค่าร่ำรวยขึ้นหรือ ได้กำไรหลาย นะครับ ก็สิได้เฮ็ดจังซี่แหละครับก็สิ พัฒนาขึ้นมาดีจังซี่แหละครับ ผู้ใดขายของกับพ่อค้าแม่ค้าก็ให้เราร่ำรวยๆเด้อครับเด้อได้เฮ็ดแบบที่เขาคืออยากพัฒนาแบบใดก็เฮ็ดเอาครับเออมีเงิน อ่ะมาแล้วลาบก้อยเฮายังแต่ข้าวเหนียว ครับ เฮากับมีทั้งลาบทั้งต้มครับนี่ฮะ ต้มเพิ่นเว้ยโพดแล้วครับ อืม นี่ครับผม อ่าครับมามา ฮ้อนๆครับต้มฮ้อนๆเลย ต้มหนึ่งฮ้อนเลยต้ม กินกับลาบก้อยเข้ากันมันยังครับ อืมสุดยอดเลย มามาครับ แซ่บๆเหมือนกัน อุ้ยคำแรก
เป็นจังไดล่ะแซ่บบ่
อุ้ยคำแรกตับพร้อมเลยครับนี่โอ้
แซ่บบ่
ยครับผม ได้ได้อยู่พี่ได้ได้อยู่
อืม
อืม
มันมันจะไหนจังเขามาก
มันหมดไป
อืมเขามาก เปิดประตูนี่ล่ะเนาะแอร์แม่นบ่
โอ้ยยำอิ่มเหมือนกันครับ
เมื่อนี้ลูกค้าสิจังไดบ่ได้เบียร์ได้วันเสาร์ คนเงียบ
มาเศร้าคนนี้ท่านมีคนเขาคนไปครับ
มีแต่คนฮอแม่ล่ะ
บอก
แม่น
โอ้
มีแต่คนฮอ วันเสาร์เด้
เอา
พูดแหละเขามาจากหลวงปู่ศิลาพุ่นละมั้ง คนไปหลวงปู่ศิลาหลาย
ครับ อืมเขาเขาไปลงพื้นที่หลายดีนะอืม
เมียนกลับมากินข้าวส่วนมากรอสิบเอ็ดโมง
ครับงั้น
เมื่อวานเพิ่นเย็นก็มากินอยู่นี่แหละแก
ครับ อืม
มันก็นะ มันก็มาเมาอยู่นี่แหละอ้าย
ผู้ใดเอ้ย
อืมบ่หมู่
โอ้ อืม
ยังเว้าโทรศัพท์
อืม
กระเบื้อง กระเบื้องคือดีดขึ้นมาแทน กระเบื้องก็มี มันบุบลงเนี่ย
กระเทียมกลมดีครับ นี่นี่แต่งามๆร้านเพิ่นสะอาดดีครับท่านผู้ชมครับ
ทำความสะอาด
น่ามารับประทานมากๆครับเพราะว่าสะอาดสะอ้านดีเป็นมาตรฐาน เพราะว่าปากทางมีบ้านผมเนี่ยครับ มีร้านเพิ่นเนี่ยใหญ่กว่าหมู่ เฮ็ด แต่ว่าใหญ่แต่ว่าร้านนั้นก็ว่าใหญ่คือกันในร้านไอ้อีกร้านนึงอ่ะร้านของไอ้พญาตั้มนั่น
เนื้อย่างเนื้อ
ร้านร้านแก้วฮ้อนนั่น ตัวนั้น ร้านชนะไฟฟ้ามันก็ปิดแล้วจังซี่บ่เห็นเปิดมาหลายมื้อนะแม่เอ้ย
ขายบ่ดี
แม่นบ่ผมก็ว่าอยู่ เปิดหรูหราปานนั้น <laughs> ทั้งห้องแอร์ทั้งอันนี้ <laughs> ผม
บ่คนบ่ค่อยกินทุกมื้อเด้พวกจั่งซั้น
ผมสงสัยซื่อๆแต่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือปิดซั่นเด้
เอื้อยก็บ่รู้ว่าเขาปิดเป็นจั่งใด
อืม
บ่กล้าถาม
อืม
เช็ดทำความสะอาด
ส่วนมากคนเขามานั่งในห้องแอร์หลายบ่เอ้ย
แม่นเต็มทุกมื้อวานก็เต็ม
อืม
เต็มทุกมื้อ
การรู้จักว่าอากาศมันร้อนแล้วก็ต้องมาเขามาพึ่งในพี่เลยบ่อืม
แม่น แม่น มันช่วงหน้านี้แมงวันมันหลายนำล่ะข้างนอก
ครับ
ส่วนมากมันร้อนนำมันกินก็แบบสบายสบาย
ครับ หมดไปจักบาทแล้วทั้งหมดนะครับนี่
หลายอยู่ล่ะ
บ่
แม่นสามแสนกว่าเกือบสี่อยู่
เฉพาะห้องนี้บ่ครับ
บ่หมด
อ๋อ
ตีฝ้าตีหยังเฮ็ดหมด
อืม
ก็ถือว่าโอเคอยู่ลูกค้า
ครับ
เพราะว่าเรามีลูกค้าอยู่แล้วนะ
เนาะผมมันได้กำไรก็โอเคอยู่
แม่น เราเรามีลูกค้าเราก็ คือเราบ่ได้อาหารราคาเข้าห้องแอร์เราก็อีกราคาหนึ่งเด้
แม่นของแอร์ธรรมดามันต้องมันต้องเก็บค่าไฟเลย
แม่น ลูกค้าก็บ่เคยถามราคาเด้ล่ะ เขาเจ้าก็ฮู้แหม
ครับ
ส่วนมากเขาเจ้ามากินเขาเจ้าก็ฮู้อยู่แล้ว มันสิจั่งใดจั่งใด ซุมเคยเข้าเด้ แย่ ฮัลโหล อ่าอ่าอ่าลูกค้านั่งเขาเด้อเฮ็ด เรียกว่า จ้าเดี๋ยวคุยกันใหม่ค่ะค่ะคิดฮอดเด้อพี่เด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ จ้าจ้าจ้า
อืมสุดยอดเลย ถนนเส้นทางก็เสียถนนซีเลนแถวนี้ก็ ไปทางอำเภอห้วยเม็กครับ ที่ผมถ่าย ให้เบิ่งเมื่อกี้ครับเพิ่นก็ เขาเจ้าก็ลาด ลาดเส้นทางนะครับ เริ่มลาดยางแล้ว
หลังจากเด็กสั่นหนึ่ง เด็กสั่นหนึ่งกันแล้ว
อืม โอ้แซ่บครับผม ก็บ่ได้กินมาหลายมื้ออาทิตย์อยากก็กินแซ่บๆครับก้อยลาบลาบก้อยนี่ แต่มีต้มแห้งเข้ากันคักเลย ขออภัยหลายนะครับเด้อสำหรับคนที่บ่กินดิบกินหยัง <laughs> ครับ ให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่ง สำหรับคนที่เพิ่น เพิ่นมักอยากกินนะครับ อันคนที่บ่มักกินดิบก็สามารถเลี่ยนผ่านได้เด้อครับ <laughs> ตะกี้ผมก็กินบ่เป็นคือกันบัดนะ ตะกี้ผมก็กินบ่บ่เก่งดอก สมัยเป็นเด็กน้อยคือว่าสมัยจะเรียนอยู่ประถมศึกษา กินน้ำบ่กล้ากินเพื่อ แต่คนมันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆมัน อยากลอง มักคิดว่าสิแซ่บก็ลองกินเบิ่งล่ะครับ คนเฮาแนวใดบ่เคยกินก็อยากลองคือว่า แต่ร้านนี้อร่อยมากครับร้านนี้ อร่อย มีทำก๋วยเตี๋ยวขายด้วย ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง อ่าขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับแซ่บหลาย